คลิปนี้เป็นคลิป videogram นะครับที่คุณโต้งกดเข้ามาก็ต้องขอขอบคุณที่สนับสนุนนะครับในเบื้องต้นเนี่ยผมก็เอ๊ะจะคุยกันเรื่องอะไรดีก็พอดีว่าเห็นภาพมีครอบครัวนะครับมีน่าจะลูกชาย2คนนะครับก็เหมือนผมเลยนะครับลูกชาย2คนทีนี้ก็เลยนึกถึงตัวเองเราจะคุยอะไรดีก็เลยนึกถึงตัวเองก็เลยอยากจะส่งกำลังใจให้แล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับผมเองก็ มักจะบอกกับภรรยาอยู่บ่อยๆว่าเฮ้ยเรานะครอบครัวเรานะถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เขา จะอยู่ยังไงวางแผนยังไงนะครับ ทีนี้ผมก็อ่ะงั้นเราก็มาคุยหัวข้อนี้ละกัน นะครับก็คือว่าชีวิตข้าราชการนะครับเมื่อ อยู่ไปจนถึง เกษียณแล้วก็เสียชีวิตมันจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ คือในตอนที่เรารับราชการอยู่เราทำงานอยู่เนี่ยเราก็จะรับเงินเดือนถูกไหมครับในช่วงเนี้ยเราก็จะรับเงินเดือนซึ่งเงินเดือนเนี่ยอาจจะมีเบี้ยเลี้ยงค่าเช่าบ้านอะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถปฏิบัติงานทำงานต่อไปได้ ทีนี้เมื่อถึงเวลาเกษียณหรือว่าลาออกเกิดสิทธิ์รับบำนาญเนี่ยเราก็จะรับเงินบำนาญเงินบางส่วนก็จะถูกนำมาคำนวณบำนาญนะครับ บางส่วนก็ไม่เอามาคิดบำนาญอันนี้ต้องไปศึกษานะ ทีนี้สมมุติว่ากรณีคุณโต้งเนี่ยถ้ามีเงินเดือน นะครับประมาณ 60,000 บาทเฉลี่ยประมาณ 60,000 บาทนะครับ 60,000 สมมุติว่าเฉลี่ย60 เดือน 60,000 บาททีนี้จะได้บำนาญไม่เกิน 70% นะครับซึ่งสูตรคำนวณเนี่ยแนะนำว่าให้ไปคิดคร่าวๆนะครับส่วนตัวแต่คลิปเนี่ยผมเอาประมาณนี้ละกัน 60,000 บาทได้ไม่เกิน 70% ก็จะอยู่ที่ 42,000 นะครับ เคสนี้ สมมุตินะครับ ดังนั้นเมื่ออยู่ๆไปรับบำนาญไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนถ้าเกิดเสียชีวิตนะครับทายาทจะได้ บำเหน็จตกทอดก็คือบำนาญคูณด้วย30นะครับ30เท่าเนี่ยก็จะเป็น 1,200,000นะครับ 1,260,000 บาทช้าหน่อยนะเพราะว่าใช้เมาส์นะครับโอเค ทีนี้ ระหว่างที่เกษียณแล้วแต่ยัง ไม่เสียชีวิตนะครับเขาจะมีเงิน ซอยออกมาให้ก่อนเรียกบำเหน็จดำรงชีพนะครับนั่นก็คือตอนเกษียณหรือลาออกนะครับตอนอายุ60เนี่ย จะได้ 200,000 นะครับแล้วก็อายุ65นะครับได้อีก 200,000 แล้วก็อายุ70นะครับได้อีก 100,000 รวมกันเป็น 500,000 บาท แล้วถ้าเกิดเสียชีวิตนะครับก็จะได้บำเหน็จตกทอด 1,260,000 หักออกด้วยบำเหน็จดำรงชีพที่รับไปแล้ว เช่นสมมติว่าอยู่จนถึงอายุ 65 เบิกบำเหน็จดำรงชีพไปตอนเกษียณ 200,000 65 200,000 นะครับก็คือเบิกไปแล้ว 400,000 บาทดังนั้นกรณีนี้ถ้าเกิดเสียชีวิตนะครับก็จะได้ 1,260,000 ลบด้วย 400,000 ที่รับไปแล้วก็จะเหลือประมาณ 800,000 กว่าบาท นะครับอันนี้ก็จะเรียกบำเหน็จตกทอดส่วนที่เหลือดังนั้น สมมุตินะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ายังรับราชการอยู่เงินเดือน 60,000 แล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นมาเช่นเวลาราชการประมาณ30 ปี ว่าแบบเนี้ยทายาทจะได้บำเหน็จตกทอดก็คือ 660,000 บาทคูณด้วย30ก็คือเป็นเงิน 1,800,000 บาทนะครับ 1,800,000 อันนี้กรณีเสียชีวิตระหว่างรับราชการ นะ ทีเนี้ย สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่า ช่วงว่างๆนะครับนานๆครั้งปีละครั้งเนี่ยผมก็ จะมาคุยกับภรรยาว่าเฮ้ยตอนนี้นะเราทำงานแบบนี้เงินเดือนแบบนี้นะครับถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เธอนะครับลูกเนี่ยก็จะมีเงินอยู่2ส่วนก็คือ1เงิน ตามสิทธินะครับของที่จะได้จากกระทรวงการคลังก็คือบำเหน็จตกทอด อีกส่วนหนึ่งก็คือเงินกบข.นะครับซึ่งก็จะเอาไว้วางแผนว่าเฮ้ยเงินส่วนหนึ่งนะเอาไว้จัดการหนี้บ้านหนี้รถที่ยังมีอยู่อีกเงินส่วนหนึ่งก็เอาไว้วางแผนว่าเฮ้ยต่อไปจะการศึกษาลูกจะเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเล่าข่าวดังนั้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันอาจจะไม่พอนะครับแล้วก็ ยังมีความเสี่ยงอื่นๆอยู่ก็อาจจะต้องตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับประกันภัยประกันชีวิตอะไรพวกนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้กับทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ